เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์อุทกภัยซึ่งนับเป็นวิกฤตอันเลวร้ายในรอบหลายสิบปีหลายคนค่ะตั้งคำถามว่าเกิดขึ้นมาด้วยสาเหตุอะไรนั่นน้ำนะคะจำนวนมหาศาลมาจากไหนซึ่งจำนวนหนึ่งค่ะสามารถอธิบายได้ด้วยจากจำนวนน้ำฝนที่มากผิดปกติจนเขื่อนที่ถูกสร้างเพื่อกักเก็บน้ำไม่สามารถที่จะรองรับน้ำจำนวนมหาศาลเอาไว้ได้วันนี้ค่ะเราจะอธิบายถึงที่มาที่ไปของสถานการณ์น้ำท่วมให้ได้เข้าใจกันค่ะ น้ำตกเหวสุวัตค่ะตั้งอยู่บนเขาใหญ่ถือเป็นหนึ่งในแหล่งต้นน้ำสำคัญโดยน้ำทั้งหมดจะไหลลงไปกักเก็บในเขื่อนลำตะคอง จากการสำรวจของสำนักข่าว Tnews พบว่าพื้นที่จำนวนมากของเขาใหญ่ณปัจจุบันได้มีการเข้ามาลงทุนก่อสร้างรีสอร์ทร้านอาหารและอาคารบ้านเรือนเป็นจำนวนมากทำให้ต้องตั้งข้อสังเกตค่ะว่าการก่อสร้างเหล่านี้คือเป็นการทำลายผืนป่าอันถือเป็นการทำลายระบบกักเก็บน้ำของธรรมชาติไปโดยปริยายหรือไม่เพราะเมื่อผืนป่าไม่สามารถกักเก็บน้ำเอาไว้ได้ก็จะส่งผลให้น้ำจำนวนมหาศาลไหลลงสู่น้ำตกและเขื่อนลำตะคองซึ่งตั้งอยู่บนพื้นด้านล่างอย่างรวดเร็วติดตามได้จากคุณพัชรประพลพุ่มประพันธ์ค่ะ
นี่คือเส้นทางที่จะเดินลงไปยังน้ำตกเหวสุวัตในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้นำเชือกเส้นใหญ่มาปิดกั้นเอาไว้เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะไม่ให้เดินทางลงไปเล่นน้ำตกแห่งนี้นะครับเมื่อสักครู่ผมได้เดินทางไปสำรวจนะครับทางเดินโดยรอบก่อนที่จะลงไปที่น้ำตกเนี่ยนะครับก็พบว่ามีความลาดชันและก็ค่อนข้างลื่นนะครับก็อันตรายเลยทีเดียวแหละครับแต่ว่าตรงนี้ก็ให้ผู้ชมนั้นได้เห็นภาพชัดๆของน้ำตกเหวสุวัตนะครับว่าตอนนี้กระแสน้ำก็ค่อนข้างแล้วก็มีความแรงมากๆลงมาอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลให้น้ำในบริเวณนี้มีปริมาณมากนะครับและน้ำบริเวณนี้ก็จะไหลลงไปบริเวณพื้นที่ราบนั่นเองครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้เป็นบริเวณประตูระบายน้ำของเขื่อนลำตะคองนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่จากกรมชลประทานก็ยืนยันครับว่าบริเวณโดยรอบของเขื่อนลำตะคองแห่งนี้ไม่ได้มีรอยร้าวแตกรั่วแต่อย่างใดแต่ว่ายังมั่นคงปลอดภัยดีนะครับมีเพียงแต่ปริมาณน้ำที่มีสูงจนไหลนะครับล้นทะลักจากบานประตูระบายน้ำทั้งเจ็ดบานที่อยู่ด้านล่างของผมนี้และปริมาณน้ำทั้งหมดว่านี่ไม่ใช่การยกบานและปริมาณน้ำที่ไปยังตัวจังหวัดนครราชสีมานั่นเองครับ
จากภาพถ่ายทางอากาศเขตตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่งอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ค่ะมีลักษณะพื้นที่เป็นที่มากผิดปกติในปีนี้จะตั้งอยู่บริเวณด้านซ้ายขณะที่อีกหนึ่งเขื่อนสำคัญอย่างลำพระเพลิงซึ่งตั้งอยู่ด้านล่างขวาของแผนที่โดยเมื่อทั้งสองเขื่อนไม่สามารถกักเก็บน้ำเอาไว้ได้ทำให้น้ำได้เอ่อล้นทะลักที่ด้านล่างซึ่งก็คือเขื่อนของจังหวัดนครราชสีมาดังที่เห็น และเมื่อปริมาณน้ำจำนวนมากค่ะไหลทะลักลงสู่ตัวเมืองจนเอ่อล้นน้ำจำนวนมหาศาลก็ค่อยๆกระจายตัวออกไปสู่เขตด้านนอกทั้ง ยี่สิบสี่ อำเภอของจังหวัดนครราชสีมา กลายเป็นที่มาของวิกฤตน้ำท่วมครั้งประวัติศาสตร์ในที่สุด และเมื่อน้ำเอ่อล้นจังหวัดนครราชสีมาแล้วด้วยปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อนจึงทำให้น้ำค่อยๆกระจายตัวลงสู่แม่น้ำมูลแล้วไหลท่วมทะลักออกไปสู่จังหวัดใกล้เคียงในส่วนของภาคอีสานท้ายที่สุดส่วนพื้นที่ในส่วนของภาคกลางรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็สามารถอธิบายถึงที่มาที่ไปของปัญหาน้ำท่วมในลักษณะเดียวกันกับพื้นที่ภาคอีสานที่มีจุดเริ่มต้นที่จังหวัดนครราชสีมานั่นเอง ทั้งหมดนี้นะคะก็คงจะพอทำให้คุณผู้ชมค่ะเกิดความเข้าใจและเห็นภาพของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ถือว่าหมดเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกแล้วค่ะดิฉันการดาแย้มบุญเรืองและทีมไปก่อนพบกันใหม่ในวันสวัสดีค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก